เฮ้ยเนี่ยเราจะโดดเป๊ะเลยเหรอ ได้ถุงหนึ่ง
เอาดิเอาดิไม่ได้ไม่ได้เอาเลย
ตู้ได้ปะ airdrop 5 โมง แล้วถ้าโดนจับ เปิดไฟหรือเปล่า
ดูดิมาแล้วอ่ะ
ดูดิ นี่ ถุงเดียวมาตลอดเลย ขอเนินนั้นใหม่หน่อยตัว มีปะ
นั่นนะ
<laughs> ที่ฉันตายกลางอากาศเลยอ่ะ
นั่นเนี้ยนะ
อืมเดี๋ยวซ้ายอ่ะพุ่งไป อ้าวไม่ถึง
ไม่ถึงได้ไงวะ
ไม่รู้ มาเซคันไม่ ที่ชนบ่อยๆอ่ะ ชนอื้อๆเลยอ่ะ
เอ้า
เห็นปะ มันเหมือนมันไม่มีเบรกอ่ะเอาตรงว่า
เอ้าคุณตำรวจชนผมทำไมอ่ะ เอ้าไม่ตอบเนี่ย
ถูกมันไม่มีเบรกเมื่อกี้ ตั้งใจไม่เหยียบเบรกเลยเอาตรง หยอดข้าวต้มเอ๊ะ เดี๋ยวคัน ตู้ฉันก้มฉันก้มฉันก้มแค่นั้นแหละ ฉันก้มหลบ เฮ้ยเอาดี หลุดเลยเหรออันนี้ <laughs> ตรงนี้คือหลุดเหรอตู้ เห็นตูดเรา
แม่งชนจนพังเลยเฮ้ย
พังจริงแล้วพังจริง พี่ห่างโคตรเลย
โอ้โหเอ้ย
แต่มันเห็นมันตะทางมาเฉยๆเนี่ย
ต้องไหมกูขอคุยกันกับ
รถเขาควัน
ไม่ตำรวจชนผมอ่ะตอนที่ขับออกมาทางสนามบินอ่ะ คันข้างหลังเนี่ยคันเนี้ย คุณตำรวจขับชนผมอ่ะตอนสนามบินอ่ะ ไอชินเรียกช่าง
นะ
ไม่เขาขับชนเนี่ยคนเนี้ย
ให้เรียกเหรอ
ชนเราจริงๆเนี่ยคันเนี้ยเราขับชนเนี่ยถามเขาดีว่าเขา
เขาให้เรียกเปล่า
ไม่แต่คุณหนีอะคุณหนีต่อไง
ให้เรียกหรือเปล่า ก็ผมบอกคุณชนแล้วคุณเงียบใส่ผมผมต้องทำไงอ่ะ คุณก็พูดสีซ่อมผมก็ซ่อมแล้วแต่คุณเงียบอ่ะให้ผมทำไงอ่ะ แต่พอแล้วผมได้บอกไหมว่าผมชนอ่ะ
ซ่อมหรือเปล่า
คุณชนผมมาคุณผมได้บอกปะอ่ะ ผมถามคุณกัน ผมได้พูดไหม
ไม่แต่ผม
ไม่ผมได้พูดไหมผมได้พูดไหม ไม่ตำรวจกดไหมฮะแล้วทำไมคุณไม่ตอบผมอ่ะ
พูดครับพูด เปิด whisper อยู่เมื่อกี้
ไม่
ตอนนั้นเปิด
มันจอดข้างๆมันก็ได้ยินคุณตำรวจแต่คุณลองเปิด whisper ดิอ่ะลอง whisper ผมก็ได้ยิน เนี่ยคุณลอง whisper ดิผมได้ยิน
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ติดขนาดนี้นะ
โอ้
คุณตำรวจฟังมันได้ยินมันได้ยินเนี่ยคุณตำรวจลองเปิด
โอเค
whisper แล้วพูดมาหน่อยได้ไหมครับคนข้างๆเนี่ยคนเนี้ย คนที่ใส่ผ้าพันคอลองเปิด whisper แล้วพูดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ได้พูดยังครับ เนี่ยไม่ได้ยินครับเขาได้บอกว่าพูดแล้วเห็นไหม เหลี่ยม แต่จริงๆคุณตำรวจผมชนคุณตำรวจชนผมคุณตำรวจผมถามว่าคุณตำรวจชนผมทำไมอะ แล้วคุณก็เงียบใส่ผมยาวเลย เรียกช่างสิครับชิ้น
นี่ไปแล้วครับ
ถูกสวย เพราะผมก็ไม่รู้ไงว่า
งั้นเรียกช่างเลยครับเรียกช่าง
โอเคครับผมครับคุณตำรวจ
นะ
อะไรนะครับ
เอาจบหลังแตกนะครับ
อ่าได้ครับ เดี๋ยวทุบกระจกเลยก็ได้ครับ สวยชิ้น
ไม่แต่มันชั่วจริงมันไม่เบรกมันไม่เหยียบเบรกจริงๆอ่ะถ้ามันเหยียบเบรกไม่ชนหรอก ช่างและเด็กช่างงง
First day out of school หืม โอ้โห จะไปจะไหวปะวะ
ไหวไหว
คุณตำรวจต้องลงเอากระบองมาทุบนะครับข้างหลังอะ
มันเอา taser ยิงจนแตกได้
มันแต่มันยิงเลเซอร์แตกไม่ได้ช่างเบาเลยครับ
กระเป๋า571ครับ
แล้วถ้ายิงแบบ ยิง เอาปืนยิงจริงเอาปืนจริงยิงอะไรเงี้ย
มันแตกเหรอมันไม่แตกนี่เอาลองให้เขายิงอะ
ไม่รู้ คุณตำรวจลองเอาปืนยิงเอาปืนจริงยิงได้ปะมันแตกปะ
ไม่แตกครับไม่แตก
ลองเอาปืนลูกซองยิงไหมอะ
เออคุณตำรวจลอง shotgun เบิ่มเบิ่มมา อะดิอะดิไอช่างเอ้ยแตกอยู่นะ แตกเนี้ย
ช่างไม่เป็นไรเลยอะ
เออช่างอึดเกินช่างของจริงว่ะเขายิงเละเลยอะช่างยังเช็ดอยู่เลยงง โอ้ย เละปะ มันมือหน่อย
เรียบร้อยครับ
เทคสองแบบเบิ่มเบิ่ม
ดูดิดูความเหลี่ยมดิมันจะเอาตลอดเลยอะ
ไม่ เฮ้ย เบิ่มเบิ่มเหรอ โอ้โหเละมันเละ มันลงมาแบบอือ
มันลงมาแบบออโต้ฟังอะชิน
มันโชว์ไม่หยุดเลยให้ขอโทษ ลืมมารักกู
ไม่เจอหมู่บ้านลับแล
หมู่บ้านลับแลขนอุยนี่ว่าไง เบิ่มเบิ่มน่ะมันมากันชิวๆเลยน่ะนะ
มันก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นชินมันก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้น
อดีตจังหวะเอ้ย เอ๊ะมันเละ มันเละมันเลยสองแบบ ในการฆ่าคาดาวฆ่าคณีแล้วมันเห็นเรา มันเห็นตูด ตูดใหญ่เบิ่ม มันลงมาแต่แล้วมัน ได้เหรอมา ชิวๆเลยอะตู้
มันก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นชิน
มันจะขนาดนั้นอะไรล่ะอื้อเลยอะดูดิ ห้าคันน่ะนะ อีกแล้วครับหมู่บ้านลับแล มุด เดี๋ยวนี้ติดในถ้ำเด้อ เฮ้ย เอาดี สอง เบิ่มเบิ่ม เฮ้ยหลุดเฉยอะงง
มันก็ไม่เชิงหลุดหรอกชิน
อืม <laughs> มันมาข้างหน้าเลยอ่ะ
แต่อย่าลืมมันมีเนินบาทูล่าอยู่
อ่ะขอดูบาทูล่า เฮ้ยคือมันเหินเลยหัวเราเลยเหมือนในหนังฟาสอะดูดิ <laughs> มันอยู่ในฟาสหรือเปล่า เฮ้ยฟาทูล่าว่ะหลุดเฉยอ่ะ
แล้วจะร้องอะไรอ่ะชิน
เออมันเหินมันเหินมันเหินมันบอกเห็นเห็นเห็นอยู่ข้างหลังมันเลี้ยวมาเลี้ยวมาตู้มัน บอกเจอเจอเจอ บอกวอ8วอ9วอ10 เลย
เจอแต่ไม่ทันก็ศูนย์แค่นั้นแหละ
จะถูก แต่รู้บอกว่าคาดเดาแล้วมันอยู่ตรงนี้เจอเจอเจออีกแล้ว
เจอเฮียอะไรครับเนินบาทูล่าชิน
ฟาทูล่า
<laughs> เนินปาทูน่าไอ้เหี้ย
มันมีอะไร
บอกแล้วอย่าให้กูต้องได้ซ่อม
รถฟาทูน่าคอมใส่ตรงนั้นนะ
อย่าให้กูได้ซ่อมแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยอย่าชนแค่นั้นแหละขอเลย
ถูก โดนเละเลยช็อตกัน หอนเละ
หอนดิ มันหอนอยู่แล้วชินความตึงอ่ะ
เหลี่ยมมันทีเดียวเราหอนเละ